สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ้านทุ่ง ตอนค่ำๆครับผม ตุ๊กตานี่นี่แต่หน่อยว่าสิเอาถิ่มย้านลูกให้ <coughs> มันเปียกครับผม ก็เลยพึ่งไว้ก่อน พุ่นน่ะเพิ่นแกะออกหมด อืม เอา พึ่งไว้ก่อน เพิ่นก็บ่เล่นดอก แต่ว่าสงสารเพิ่น ของลูก บรรยากาศตอนค่ำๆครับผม เถียงปู เฮียนปู บรรยากาศดีดีครับผม ฝน ฝนน่าสิมาช่วงดึกๆครับผม บรรยากาศทุ่งนา ตอนแลงๆบ้านสวนแม่ครับผม นี่นี่เขา ในบ้านแล้วครับผม เขาในบ้านแล้ว จะหน่อยก็ไล่เปิดไฟหยุดมึงความเรียบร้อยก่อน บ้านสวน นี่แน่นอนแล้ว เปิดไฟครับผม ลุงใดก็อยู่ พวกดำกับขาวก็อยู่ สบายสบายสไตล์ชิวๆบ้านสวนนะครับ อาเก็บบรรยากาศไม่เมืองซื่อๆดอกพี่น้อง พ่อให้หายคิดถึงกัน มื้อนี้บ่ได้ถ่ายนี่นี่ลงเลยค่ายากแต่หน่อย ค่าทำความสะอาดบ้าน ซอยแพรวาเอาลูก แพรวาก็ทำความสะอาดบ้านแต่หน่อยก็ ซอยๆกันพี่น้องซักพงซักผ้า เพราะว่ามื้อนี้มีแดดครับผมเสื้อผ้า บ่ได้ซัก บ่ได้ซักมันก็หลายเนาะ อืม ก็เลยต้องทำความสะอาดบ้าน มื้ออื่นพู้นละจั่งสิขายของ เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม พี่พี่น้องๆ สวัสดีครับ